ก็จริงๆ ต้องเรียนว่ามันเป็นงาน เราก็ไม่ได้อยากจะเรียกว่ามันเป็น award นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจถึงกลไกกระบวนการ ปกติ SME ต้อง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในรูปแบบของการ ทำในเรื่อง SME Award ของสสว ปีนี้เป็นปีที่ 14 เราให้ SME ได้มีการประเมินตนเอง ดูปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาเข้าไปแนะนำนะครับการให้คะแนนหรือรางวัลนั้นอยู่บนพื้นฐานตามความสามารถและประเภทธุรกิจของแต่ละรายนะครับ จึงเราตั้งใจที่อยากจะให้เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในปีนี้เองก็จะมีคนที่ได้รางวัล 4 ปีซ้อน 5 ปีซ้อน นั่นแปลว่าในแต่ละปีนะครับเขาได้มีการพัฒนาในสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับนั้นรูปแบบ ของการจัดให้รางวัล SME National Award นั้นต้องการให้ได้ต้นแบบแล้วก็เป็นตัวอย่างเพื่อที่ให้ SME ในแต่ละรุ่นหรือในแต่ละอุตสาหกรรมได้ดูเป็นตัวอย่างในการพัฒนาด้วยนะครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในสักปี 2 ปีที่ผ่านมาโควิด -19 ก็ทำให้ SME เองนั้นมีประสบปัญหาผมคิดว่าตั้งแต่เรื่องของตลาดซึ่งอาจจะทำได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือต่างประเทศนะครับ รวมถึงในเรื่องของ ความยากลำบากในการเข้าถึงแหล่งทุน แล้วก็ประเด็นปัญหาเรื่องของโครงสร้างหนี้ต่างๆนะครับวันนี้SME ที่ได้รับรางวัลผมคิดว่าเดี๋ยวลองเข้าไปศึกษาแล้วคุยกับพี่ๆดูจะพบว่าหลายคนมีการปรับตัวนะครับที่จะสามารถให้อยู่รอดได้ในช่วงที่ผ่านมานั้นช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการ ทำเรื่องของการอยู่รอดนะครับ ถัดจากวันนี้ไปก็คือเป็นเรื่องของการที่ต้องเน้นเรื่องการเติบโตแล้วก็ยั่งยืน ในนี้เองโอมีทั้งนวัตกรรมแล้วก็แนวคิดใหม่ๆ ตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มีหน้าตาเหมือนเดิมแล้วพวกนี้ก็ มี SME หลายท่านนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องสินค้าและบริการและรูปแบบนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการ อยู่รอดในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็คงต้องมาส่งเสริมกันต่อเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ คือ อย่างที่เรียนครับว่ารางวัลSME National Award นั้นเป็นการประเมินตนเองแล้วก็เป็น continuous improvement ก็คือ ต้องการปรับตรงไหนแต้มหรือคะแนนที่ให้เนี่ยจะรู้ว่า ไม่เก่งเรื่องการจัดการไม่เก่งเรื่องตลาดไม่เก่งเรื่องการผลิตก็ปรับไปตามส่วนนะครับในแต่ละหมวดก็จะมีคะแนนนะครับที่จะให้นั่น SME ที่ได้รางวัลก็คือผ่านเกณฑ์ตามคะแนนของตนเองนะครับไม่ได้เป็น award แบบแข่งกับใครเพราะว่าถ้าตัวเองผ่านเกณฑ์เหมือนเราสอบถ้าได้ A ก็ A นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มาเป็นร้อยเป็นพัน A หมดก็ผ่านหมดนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษคือเราอยากให้รางวัลกับคนที่เป็นที่สุด นะครับหมายความว่าถ้าเป็น A เหมือนกันต้องเป็น A ที่คะแนนสูงสุดนะครับนั้นรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่หลายท่านก็ลุ้นอยู่นะครับเพราะในนี้ก็โชว์ว่าผู้เข้ารอบนะครับวันนี้ยังไม่มีใคร ทราบว่าคะแนนใครมากกว่ากันแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า คะแนนที่มากกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านเก่งกว่ารายอื่นแต่กำลังหมายความว่าในธุรกิจของท่านท่านทำตรงนั้นได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเรื่องของคะแนนรางวัลเป็นแค่เป้าหมายและวิธีการวัดนะครับแต่กิจการของท่านเองเนี่ยสามารถเอาประโยชน์จากโครงการที่ได้ก็อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนผู้ประกอบการถ้ามีโอกาสในปีถัดๆไปนะครับในโครงการ SME National Award นั้น ให้ทั้งในเรื่องของคำปรึกษาการแก้ปัญหามองจุดอ่อนจุดแข็งพัฒนาองค์กรท่านอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของ SME National Award นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าปีนี้เราตั้งใจจะให้ มีเครือข่ายระหว่างกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 14 นะครับหลายท่านอย่างที่เรียนตอนต้นเนี่ย ได้4 ปีซ้อน5 ปีซ้อนแปลว่าที่นี่มันมีเสน่ห์แล้วก็มันมี สิ่งที่ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คนที่ได้เขาบอกว่าปีที่ 6 ที่ 7 ก็ยินดีนะครับก็พร้อมที่จะเข้าตลอดเวลาก็อยากจะให้ SME ที่มีโอกาสเราก็น่าจะเข้ามาดูและศึกษาจากรุ่นพี่ๆด้วยครับ